สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ มื้อนี้ครับผมเนาะจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ เป็นของพี่หนึ่งคาแคร์ครับผมเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับ พี่หนึ่งคาแคร์บนอย่างเดียวครับ ก็ชื่อว่าพี่หนึ่งคาแคร์ครับผมเนาะบนอย่างเดียว แม่นอยู่ครับผม ให้ เก้าห้าสาม ออก สามเก้าห้า ให้ เก้าศูนย์สาม ออก หกศูนย์สาม ครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะเลขวิ่งบนพี่ดึงค่าแค่ครับผม ภาคยากครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผม แต่ว่างวดที่แล้วครับพี่ดึงค่าแค่ให้มาเก้ากับศูนย์ครับผมเนาะไม่เข้าครับไม่เข้า บ่เข้าก็คือบ่เข้าครับบ่มีการโกหก เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะส่วนใครที่รอสรุปหลักสิบล่างครับ สรุปหลักสิบล่างแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมได้แล้วของผม ของแม่กทมได้แล้ว แม่สระบุรีได้แล้ว เอฟ ซี บอมแบมผมก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็หนูน้ำทิพย์ได้มาแล้วครับ รอแค่ของพี่ต่ายระยองครับผมเนาะตอนนี้กำลังติดต่อไปครับ รอก่อนนะครับ อันนี้เป็นใบงวดที่แล้วนะครับนี่ครับเลขออกเจ็ดแปดครับ งวดที่แล้ว สรุปหลักสิบล่างครับ หรือว่าเลขติดกลางครับผมเนาะนี่ครับรอก่อนครับผม รอก่อนนะครับรอก่อน <coughs> เดี๋ยว คลิปต่อไปครับผมจะลงเลขผมเองครับผมเนาะจะให้วิ่งบนล่างเม็ดเดียวครับผมวิ่งบนล่างเม็ดเดียวแล้วก็จับคู่ให้เม็ดเดียวครับผม คลิปต่อไปนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ผมให้เลขวิ่งผมไปสามงวดติดต่อกันครับผมผมให้ งวดวันที่สิบหกมีนาครับสิบหกมีนาผมให้วิ่งสามครับเลขออกสามเก้าห้าล่างสี่สามครับ แล้วก็หนึ่งครับผม หนึ่งมีนาครับผมให้วิ่งสามครับเลขออกหกศูนย์สามบนล่างออกเจ็ดเก้าเข้าที่บนนะครับ แล้วก็งวดที่แล้วครับผมให้วิ่งแปดบนล่างครับ ล่างออกเจ็ดแปดครับบนออกหกสองหกก็ถือว่าเลขวิ่งผมเข้ามาแล้วสามงวดครับผมเลขวิ่งผมเข้ามาแล้วสามงวดนะครับ งวดที่เดินต่อไหมลองเบิ่งกับผมเนาะเดี๋ยวผมคลิปต่อไปเดี๋ยวผมลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ มาครับมา วันนี้มาดูของ พี่หนึ่งคาแคร์ก่อนครับบนอย่างเดียวครับพี่หนึ่งคาแคร์ เดี๋ยวมี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากเลย ของ เลขวิ่งเชียงราย แม่ครับได้วันไหนครับ เพราะว่าเพิ่นส่งรูป เป็นน้องคำแพงกับคำแพงครับผมเนาะแล้วก็ส่งรูปผมมาให้ดูเมื่อวานนี้ เพิ่นส่งมาให้ช้ามากครับผมเนาะของ เลขวิ่งเชียงรายครับเลขวิ่งเชียงรายก็ถือว่าแม่นนะครับเด้อนี่ครับผม สามตัว งวดที่แล้วสามตัวมาสองตัวครับแปดลงล่างครับสองขึ้นบนครับผมเนาะนี่ครับ งวดก่อนครับเจ็ดแปดเก้าครับผม ออกเจ็ดเก้าครับ ถ้าใครรอเลขวิ่งเชียงรายครับผมรอก่อนนะครับรอก่อนครับ เดี๋ยวผมหาของพี่หนึ่งคาแคร์ก่อนครับ พี่หนึ่งคาแคร์กับ เอฟ ซี ทางช่องถามมันเยอะมากครับผมพี่หนึ่งคาแคร์ อยู่ไหนเอ่ย ไล่เยอะมากครับผม วันนี้นะผมจะนำรายชื่อทุกคนที่ฝากรายชื่อผมมานะครับไปเปิดดวงกับปู่สี่สิบให้ครับ ให้ดูก่อนมาสักสองงวดคืนหลังก็พอแล้วเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่อง รู้อยู่ดีแล้วว่าพี่หนึ่งคาแคร์แม่นขนาดไหนครับผมเนาะเพราะว่า ก็มี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเพิ่นติดตามพี่หนึ่งคาแคร์แน่หรือว่าติดตามปทุมธานีแน่ หรือว่าติดตามหลายๆสำนักครับผมเนาะเพิ่นก็รู้จักดีว่าพี่หนึ่งคาแคร์บนอย่างเดียวแม่นมากครับผม อย่างเช่นเอาง่ายๆดีกว่ามา นี่ สองกับสามให้ สามให้เก้าสามห้าห้า ให้เก้าห้าสามนี่ครับเลขออกสามเก้าห้าครับ นี่ครับผม ต่อมาครับ ผมย้อนดูแค่สองงวดก็พอนะครับไม่ย้อนดูเยอะครับผมเนาะนี่ครับ ต่อมาครับหนึ่งมีนาครับนี่ครับให้เก้าศูนย์สามครับเลขออกหกศูนย์สามครับศูนย์สามเข้าตรงๆครับ นี่ครับผม ก็ถือว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากแล้วก็ งวดที่แล้วครับไม่เข้านะครับเก้ากับศูนย์ครับไม่มาครับเลขออกหกสองหกครับผม งวดนี้ครับผมน้องงวดนี้ของพี่หนึ่งคาแคร์ครับ บนอย่างเดียวครับชุดเต็มนะครับเพิ่นให้มากครับผมเนาะ มันบอกมากครับนี่ครับ ชุดนี้ชุดเต็ม ไม่ได้ตัดนะครับนี่ครับเพราะว่า ทุกงวดครับผมเนาะเพิ่นตัดมาให้เหลืออยู่สี่คู่ครับผมแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ชุดเต็มมากครับผมแต่ว่าเป็นบนอย่างเดียวครับเอาลองเบิ่งครับผมเนาะ นี่ครับ เมื่อก่อนนี่ครับผมเนาะเพิ่นให้แค่เลขวิ่งมากครับผมแล้วก็ช่วงหลังๆมานี่เพิ่นก็ให้จับคู่ให้สี่คู่ครับผมแต่ว่างวดนี้มาแปลกครับให้เต็มชุดครับชุดเต็มครับนี่ครับ ให้เต็มชุดครับชุดเต็มของพี่หนึ่งคาแคร์ครับ บนครับ วิ่งห้ากับหกครับห้ากับหกจับคู่ครับห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองครับ ชุดสามตัวครับห้าหนึ่งเก้าครับ แล้วก็ หกครับ เก้าหก ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก ชุดสามตัวครับสองหกศูนย์ครับ นี่ครับ พี่หนึ่งคาแคร์ครับบนอย่างเดียวงวดนี้ให้ชุดเต็มมันนะครับงวดนี้ครับ งวดนี้ให้ชุดเต็มมา เพราะว่าเพิ่นเมื่อก่อนนี่เพิ่นคัดมาให้แค่สี่คู่ครับผมเนาะงวดนี้ให้ชุดเต็มมางวดแรกครับผม หนึ่งคาแคร์ครับ พี่หนึ่งคาแคร์บนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียว ลายมืออาจจะบ่งามครับผมเนาะแต่ว่าจริงใจต่อ เอฟ ซี ทางช่องเด้อ <laughs> ย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมนะครับเพราะว่าเพจปลอมเยอะมากครับผมเนาะ งวดนี้บนอย่างเดียว ให้มา ห้ากับหกครับเดี๋ยวปากกาแดงดีกว่าห้ากับหก ปากกาแดงใส่ดีกว่าห้า กับหกครับงวดนี้ครับ จับคู่ครับ จับคู่ ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ฝั่งนี้ตัวไหนเอ่ย นี่ครับ เก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกครับ เก้าหก ศูนย์หก หนึ่งหก สองหกครับ ส่วนชุดสามตัวมีสองชุดครับ ห้าหนึ่งเก้ากับสองหกศูนย์ครับ นี่ครับ ห้าหนึ่งเก้า กับสองหกศูนย์ครับ ที่หนึ่งคาแคร์ งวดนี้ครับผมนะคนว่าจัดให้เต็มสูตรงวดนี้งวดแรกนะครับเพราะว่าปกติครับผมเนาะมันจะให้มาขัดเน้นแค่สี่คู่ครับผมงวดนี้ให้มาเต็มสูตรบนอย่างเดียวครับ ลงวันที่ หนึ่งทับ สี่ทับ หกเจ็ดครับ นี่ครับผม ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะของพี่หนึ่งคาแคร์ครับพี่หนึ่งคาแคร์บนอย่างเดียวครับ เดี๋ยวตรวจสอบดูสิถูกไหม โอเค ถูกอยู่ครับผมเนาะ เพราะว่ากันความผิดพลาดครับผม พี่หนึ่งคาแคร์บนอย่างเดียวงวดนี้ให้มาครับห้ากับหกครับ วิ่งห้ากับหกบนอย่างเดียวครับ จับคู่ครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองครับ เก้าหก ศูนย์หก หนึ่งหก สองหกครับ ชุดสามตัวมีสองชุดครับ ห้าหนึ่งเก้าแล้วก็สองหกศูนย์ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปต่อไปครับเป็นของผมเองครับ ให้เลขวิ่งตัวเดียวครับงวดนี้ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ